นำท่านผู้ชมกลับมาที่ ลานเทศบาลนครสวรรค์นะครับเพื่อชมการชกชิงตำแหน่งแชมป์โลกเยาวชนน้ำหนัก105 ปอนด์หรือรุ่นมินิมัมเวทของ WBC เริ่มแล้วครับไชโย ซีพีเฟรชมาร์ทนะครับดาวรุ่งของไทยนักชกจากอำเภอกระสังบุรีรัมย์ปีนี้19เจอกับนักชกจาก ผืนแผ่นดินใหญ่จากประเทศจีนนะครับซูเจียเชงเริ่มแล้ว
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับมาดูว่าคู่นี้ต่อกัน10 ยกอ่ะเพราะว่าเยาวชนนะครับดาวรุ่งดวงใหม่ แล้วก็ไชโยนี่ต้องยอมรับนะครับรุ่นใหม่นี่ไปได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็รางวัลกำลังใจนะครับจาก โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ21 สาขาโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับแล้วก็รับประกันซ่อมเครื่องยนต์ถึง8 ปีจากเคมอเตอร์ด้วยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ CP ด้วยนะครับโดยท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์
ใครจะได้ แชมป์เส้นนี้กลับ ไปที่บ้านครับ อยู่เมืองไทยหรือไปเมืองจีน
ถือว่าเป็นเข็มขัดแชมป์โลกเยาวชนเส้นสำคัญเลยทีเดียวนะครับในอดีตครับทั้งโอเล่ดงครับวันเฮงแล้วก็น็อกเอาท์เคยครองตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกเส้นนี้มาแล้วทั้งนั้นครับก่อนจะก้าวไปเป็นตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกสถาบันหลักเส้นใหญ่เพราะฉะนั้นก็ติดตามครับว่าไชโยของเราจะสามารถคว้าตำแหน่งแชมป์โลกเส้นนี้เอาไว้ได้หรือเปล่า
ลูกนี้นะครับต้องผ่านหมดครับนกน้อย ซีพีเฟรชมาร์ทก็ผ่านเส้นนี้ขึ้นมา
ครับ ว่าสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับและที่สำคัญครับไทยกับจีนครับคู่นี้จ่าฝูงนะครับจ่าฝูงในรุ่นนี้ก็คือวันเฮงไก่ย่าง5ดาวยิมครับส่วนนักชกจีนในอดีตครับเสียนเจ้าจงก็เคยเป็นแชมป์โลกสถาบันหลักเส้นนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไฟนี้ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ
ก็ถือว่าจีนก็มีตัวเก่งนะครับในขณะที่ไทยเราก็ ยักษ์แคระนะครับมันเอง
ครับ
มาดูบนเวทีนะครับ
แม่ดูท่าทางซูเจียเชงไม่ธรรมดานะครับ
ไว้กีฬาการชกของมวยชาวจีนจะชกทรงนี้ตลอดนะครับรูปร่างได้เปรียบสูงยาวด้วยไชโยของเราเพชรยินดีอะคาเดมี่ไม่ต้องห่วงเป็นมวยรุ่นใหม่นะครับมาแรง แกร่งเลยทีเดียวแล้วก็ น้ำใจนี่เหลือกินเลยทีเดียว
เป็นเจ้าของสถิติไร้พ่ายด้วยกันทั้งคู่แหละครับวันนี้อาจจะต้องมีคนหนึ่งครับเสียสถิติ ในเชิงสมัครเล่นนี่นักชกจีนเขาบอกเขาชกมาเป็นร้อยร้อยไฟครับแต่ว่าในเชิงมวยไทยครับไชโยนี่ถือว่าเป็นยอดมวย2แบบอีกหนึ่งคนครับพิกัดน้ำหนัก102 ปอนด์นี่ถือว่าไม่มีตัวสู้ครับมวยไทย
ผลงานสากลนี่ต่างคนต่างเริ่มออกสตาร์ทนะครับเพิ่งจะเริ่ม แต่ว่ามวยไทยของเราก็เรียกว่าเจ๋งอ่ะ
วันนี้ก็ประธานของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับเสนาของเราคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์นะครับดูอยู่ขอบเวทีเลยทีเดียว นักมวยที่มีแวว มีโครงที่จะสร้างต่อก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับมีอนาคตทุกคนเลยทีเดียว
เดี๋ยวดูนะครับ
ปลายยกแล้วนะครับ
10 ยก เราจะ ฉลองเข็มขัดเพราะว่าชื่อไชโย ชมภาพช้าในยกแรกนะครับ ชิงแชมป์ว่างนี่หมัดขวาตรงนะครับแม่ เรียกว่ายืนห่างไปนิดเดียวนะครับ จังหวะล้วงลำตัวนี่โดนฮุกซ้ายของไชโย ชมกันต่อครับยกที่2ขอบคุณบริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดยาดมตราโปยเซียนพิมพ์เสมน้ำตราโปยเซียนบริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดสีลีน่าสีคิงคอบราสีคลีนซิลสีโปสลีน่าโดยคุณทรงวิทย์คุณขจรศักดิ์ศักดาพงษานุรักษ์และบริษัทแสงไทยโมเดลคันจำกัดโทนัฟและเยนเตรส
มาลุ้นต่อนะครับบนเวทีมาดูทีท่าไม่ง่ายนะครับเพราะว่าโอ้โหนักมวยชาวจีนไวด้วยเร็วด้วยนะครับแล้วก็รูปร่างด้วย อย่างที่ น้องบอลนะครับคุยให้ว่ามวยคู่นี้นี่มาผู้แพ้นี่จะต้องเสียติไปเลยทีเดียว
ครับ โอ้โหนักชกจีนครับเขาบอกว่าเขาชกสมัครเล่นมาอย่างโชคโชนนะครับเพราะฉะนั้นมาดูครับของเรานี่ได้กระดูกแบบมวยไทย
ไทย เรียกว่า กระดูกมวยไทยนี่แข็งโป๊กแล้วครับเขาเก่งสากลสมัครเล่น
ครับ
ดูสายตาดีด้วยนะครับดูสายตาดีด้วยสำหรับนักชกจากจีนซูเจียเชง
วันนี้ครับไชโยครับได้อัดฉีดเป็นกำลังใจจากโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์เป็นที่เรียบร้อยทองคำ10 บาท
ครับ
รวมถึงคลองสวนภูนะครับที่พักที่อยุธยาครับก็ต้องขอขอบพระคุณและก็ร้านอาหารริมคลองชนครับ Talk of the Town ครับ Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
มาบนเวทีนะครับมาดูลีลาการชกวันนี้คุณสายชนชัยพัสกุลนะครับจากจูเจิ้งปูเซินเจียวหนัง แล้วก็อีชี่ด้วยนะครับอีชี่ด้วย ก็มีวางทั่วประเทศว่างั้นเถอะจูเจิ้งปูเซินเจียวหนัง
มวยรอจังหวะนะครับนักชกจากจีน ซูเจียเชง รอจังหวะ2ครับเล็บซ้ายดีครับไชโย นี่จากบุรีรัมย์นะครับกระสังปีนี้19เจียเชง17นะครับแกอ่อนกว่ากัน2ปี
ดูแล้วไม่ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจเชงนี่ไวและเร็ว มีหมัดหน้ารบกวนตลอดแต่ว่าไชโยของเรานี่อย่างที่น้องบอลเรียนให้ทราบนะครับว่าต่อยมวยไทยนี่ไม่มีตัวต่อยแล้วนะครับดังๆนี่โดนบิดไปเรียบร้อยหมดเอาปักมาไม่อยู่ไม่ยอมอยู่ในสามเหลี่ยมนะครับ
เขาเร็วนะครับ ขาไวหมุนออกมาได้ดี ขวาของไชโยจริงยังไม่โดนเป้า เฉียวไปเฉียวมาแล้วครับ ยับซ้ายดีครับยับซ้ายดี มีขวาครับมีโต้ขวา กรรมการเตือนนะครับเตือนเจเชงครับว่าไปกดนะครับ เจียนะครับไม่ใช่เจ เจียเชงครับ
ตอนนี้ครับตอนนี้เปิดเกมบุกอย่างเดียวเลยครับไชโยตามสไตล์ครับมวยบู๊มวยบู๊ อย่างนี้ครับทายาทวันเฮง
อ้าว ปลายยกปลายยกอยู่ไม่อยู่แม่หมดยกก่อนหมดยกเดี๋ยวกลับมา
ภาพช้านะครับยก2พยายามจะทิ้งขวานะครับไชโยแต่ว่ายังยืนครับจังหวะยืนนั้นยังห่างไปนิดเดียวครับ ก็ทำให้หมัดขวานั้นเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาเนี่ยครับ หลายหมัดนะครับยกที่2เกือบจะโดน แต่ว่ายังไม่โดนครับหมัดนี้เราโดนนะครับ เขาขว้างหมัดขวาออกมา ขึ้นยก3แล้วนะครับขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ PVC ท่อน้ำไทย ผลิตภัณฑ์เนสกาแฟกระป๋อง คุณพิชัยกิติที่กรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุจับตราแปลงสีฟันคู่เครื่องดื่ม GSD ตราโสมเกาหลีตังกุจับ
มาลุ้นกันต่อนะครับยก3เป็นการชิงเยาวชนนะครับในรุ่นเล็กๆ105 ปอนด์วันนี้ต้องขอบคุณนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนท่านอดิเรกศรีปาทักษ์แล้วก็ท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับ
มีเลือดออกมาทางปากแล้วครับ
ในนามของ อ้าว
เจียเชง
เจเชง
ปากแตกครับ
เล่นลำตัวไปหมัดหนึ่ง วันนี้ก็ท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับในนามของไก่ย่างนมสดเมจิเอ้า พลาดไม่ได้นะครับไชโยปากคอแตกนะครับเจเชง
เลือดปากหรือว่าเลือดกำเดาไม่ทราบนะครับ กรรมการบอกให้ระวังนะครับต่อยสูงหน่อย
ไฟนี้สำคัญมากครับสำคัญมากเป็นการต่อยอดนะครับต่อยอดไปสู่เข็มขัดเส้นใหญ่ตอนนี้ ไชโย
สงสัยว่าจะเป็นเลือดกำเดานะครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนจัด
โอ้ดูลี
ที่จีนตอนนี้หนาวนะครับบ้านเราร้อน
ลาการชกของเจเชง ไม่ปะทะไม่แลกอาศัยสูงกว่านะครับปกตินี่ไชโยนี่ต่อยกับนักมวยไทยด้วยกันก็จะสูงอยู่แล้วมาเจอกับเจเชงนี่เจเชงจะสูงกว่าอีก
ถือว่าเป็นนักชกรูปร่างดีทั้งคู่แหละครับ105 ปอนด์ครับพิกัดที่ชกกันรุ่นมินิมัมเวท
กรรมการเตือนนะครับเตือนไชโย ระวังต่อยต่ำครับ
ในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับประธานบริษัทเสียนาวของเราก็เรื่องมวยแล้วเนี่ยคัดมาแต่ละคนแต่ละคนที่จะต้องมีอนาคต มาต่อยมวยสากลด้วยนะครับนอกเหนือจากกระดูกในด้านมวยไทยได้แล้วประสบการณ์ได้แล้วระบบการป้องกันตัวได้แล้วก็เบนเข็มมาชกแบบสากลแล้วก็แวบเดียวก็ไปได้เลยนะครับ
ไชโยนี่ก็มาจากมวยไทยนะครับมวยไทยนี่เป็นคลื่นลูกใหม่ของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น
ครับตอนนี้ครับต้องเร่งสร้างครับเร่งสร้างแชมป์โลกตอนนี้เหลือเพียง2คนนะครับทั้งวันเฮงไก่ย่าง5ดาวยิมแล้วก็น็อกเอาท์ CP เฟชมาร์ทถือว่าเป็น2นักชกแชมป์โลกของประเทศไทย
น็อกเอามีโปรแกรมป้องกันเข็มขัดแล้วนะครับ
ครับในวันพุธที่
ที่โคราช
14 ธันวาคมนี้ครับก็เดี๋ยวแฟนๆส่งใจเชียร์ผ่านช่อง7สีเนี่ยแหละครับ
โอ้โอ้โอ้
ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานะครับ
โอ้แลกแล้วแลกแล้วปลายยกปลายยกโอ้โห ต้องตีเทียงก่อนนะครับเจเชง
มาได้เชียร์กันฮือฮาปลายยกครับ หมดยกเลือดกำเดาไหม ชมผลงานยกที่แล้วครับยก3ก็ ช่วงปลายยก เสียงเชียร์ดังกระหึ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อทั้งคู่นั้นปักหลักแล้วแลกกัน ในขณะที่ บริเวณจมูกของซูเจียเชงจากจีนนั้นเลือดกำเดานะครับไม่ใช่แผลแตก ชมกันต่อครับยก4ขอบคุณปั๊มน้ำบาดาลยินดีเทอร์ไบโดยช่างหนูเมืองพิจิตรบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าดีเวียฟอร์เมนคุณชูชีพตรีโพคาเดอะโซไซตี้อยุธยารีสอร์ทรถนิสสันนาวาร่าคุณชยพัฒน์มหาวรสิทธิกุลจากสยามพาราไดซ์งามวงวาน51และสยามโซไซตี้เรียบทางด่วนรามอินทรา
มาชมกันต่อยก4นะครับชิงที่ว่างในรุ่น105 ปอนด์ไชโยนักมวยไทยกับเจเชงนักมวยชาวจีนวันนี้ต้องขอบคุณดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับในนามของซีพีเฟสมาแล้วก็พร้อมทั้งไก่ย่าง5ดาวนมสดเมจิด้วยนะครับแล้วก็นี้โตโยต้าเคมอเตอร์21 สาขาก็มีรางวัลให้กับนักมวยไทยมีทองคำไปแล้วนะครับ10 บาทครับ
สินค้าประหยัดของ CP สินค้าคุณภาพซื้อได้ที่นี่จนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ นี่แหละครับนี่เลยทีเดียว
ชมกันต่อครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทองสวนพลูรีสอร์ทครับที่ที่พักที่จังหวัดอยุธยานะครับ แล้วก็ Talk of the Town ครับ Organizer หาดใหญ่สวนอาหารริมคลองชนครับที่จังหวัดสระบุรีโดยท่านดร.ภานุพงศ์ทิพยเสวตต้องขอบคุณครับท่านพลเอกวันชัยนินเขียวประธานที่ปรึกษาเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดรวมถึงท่านพลโทอนันต์ศักดิ์ลักษณะระไม้ที่ปรึกษาเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดครับ
มาถึงกลางยก4
เกือบจะครึ่งทางแล้วนะครับเกือบครึ่งทางแล้ว
มา
กำหนด10 ยกนะครับแชมป์เยาวชน
เจเชงหันไปมองพี่เลี้ยงชาวจีนนะครับว่าจะทำยังโอ้โหโดนขวาไปหมัดหนึ่ง
ตอน ไปแล้วครับ ไม่หมัดนี้เสียงเชียร์มาเลยครับ
โอ้ ไม่แต่ว่าเบสิกต้องยอมรับไวโอ้
มีโต้
ไวและเร็วมากเลยเจเชงเร็วมากเลยอ่ะ
ขาไวมาก footwork ดีครับ
วันนี้คุณสายชนก็ลุ้นอยู่นะครับจากจิวเจิ้งกูเซินเจียวหนังแล้วก็อีชี่ด้วยมีรางวัลที่จะมอบให้ด้วยนะครับ
นี่แหละครับของเรานี่ประเภทมวยบู๊ครับมวยบู๊เดินบุกเดินใส่อย่างเดียวส่วนนักชกจากจีนครับนี่แหละครับจังหวะฝีมือถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว
เป็นมวยที่ต่อยหมัดกว้างๆนะครับป้องกันลำบากเหมือนกัน มาจากด้านหลังครับขวาจับตามหมัดขวาของไชโย
มวยถอยอย่างนี้ต้องต่อยลำตัวก่อนนะครับให้ขาตายแล้วก็หนีไม่ออก
เริ่มโดนแล้วนะครับเริ่มจะหันหลังแล้วครับ
มองพี่เลี้ยง
เริ่มจะหันหลังครับ
อ้าว
เจียเชง
แฟนลุ้นให้เล่นลำตัว อ้าว มาต้องยอมรับกล้ามากเลยนะครับ Chaiyo Petchyindee อะคาเดมี่
เลือดกำเดาเริ่มไหลออกมาอีกแล้ว
ไชโยของเราก็ ซีพีเพชรมานะครับมาตอนนี้มาอยู่ในนามของ CP นี่แวบเดียวเดี๋ยวเป็นแชมป์โลกแล้วไม่ต้องห่วงเลย
ขอบคุณเลยครับทั้งไก่ย่าง5ดาวแล้วก็ CP เฟชมาร์ท
เกือบ ชมภาพช้านะครับหมัดขวาหมัดนี้แม่เกือบเต็มคางนะครับ ระยะมันห่างไปนิดนะครับ ก็เป็นการต่อยหมัดขวาที่ เข้าเป้าหลายหมัดแล้วนะครับในยก 4 และ เราจะถึงเวลาได้เห็นคะแนนนะครับของ 4 ยก 39 37 ทั้ง 3 เสียงครับ 39 คือคะแนนของไชโย ซีพีเฟรชมาร์ทนำอยู่ทั้ง 3 เสียง ขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดสดคุณชัชวาลภูศรีผู้จัดการบริษัทสตาร์เวลจำกัดสาขานครสวรรค์บริษัทสตาร์เวลบิสเนส1998 จำกัดคลองสวนพลูรีสอร์ทคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับบริษัททวินสเปเชียลจำกัดเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจีเครื่องดื่มเกลือแร่รอยัลบีจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังนะครับและก็จิวเจิ้ง เขียนมิงเอียวเอี้ยกรุ๊ปนะครับบริษัทจงไทเจียน
มาลุ้นบนเวทียก 5 มาดูว่า ชโยนะครับ CP เฟสมาพวกเรานี่ดาวรุ่งดวงใหม่ นี่ดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ในเรื่องน้ำใจแล้วเนี่ยผมไม่ต้องห่วงเลยนี่คะแนนมาแล้วนี่
ขึ้นให้ชมอีกครั้งนะครับขึ้นให้ชมอีกครั้งคะแนนบนนั้นของไชโยครับ39ข้างล่างของจีน
นี่แหละครับไชโย CP เฟสมาดาวรุ่งดวงใหม่ดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์แล้วก็ภายในงานนะครับก็ใครจะซื้อนี่ผลิตภัณฑ์ของ CP ก็ได้เลยนะครับภายในงานที่นี่
ไข่ไก่สดนะครับสดราคาหน้าฟาร์ม
ผลิตภัณฑ์ของ5ดาวด้วยครับครบทุกอย่างเลยทีเดียวเรียนเชิญกันได้นะครับ
ส่วนภาคกลางคืนนั้นมีคอนเสิร์ตเพลงพระราชนิพนธ์นะครับก็เชิญพี่น้องชาวนครสวรรค์และใกล้เคียงมาพักผ่อนกันที่นี่ครับลานของเทศบาลนครนครสวรรค์
โอ้โหอากาศดีมาก นะครับ กว้างขวางด้วยอ่ะไล่ตลอดนะครับไชโย ซีพีเฟสมาไม่ถึงใจเชงเนี่ยไวมากเลย
ต่อยอยู่ข้างเดียวแล้วนะครับ
วันนี้ท่านดร.พงศ์นะครับวิเศษไพฑูรย์ท่านดูอยู่เพราะว่าภารกิจแต่ว่าภายในงานนี่ซื้อของผลิตภัณฑ์ของ CP ได้ตลอดราคาประหยัดด้วยนะครับ
เจเชงนี่ถ้าหากว่าเท้าไม่ไหวนะครับ น่วมไปแล้วนะครับนี่ถือว่าเขาเท้าไวมาก
ไล่ไม่จน
เข้าออกได้เร็วครับ
ไล่ไม่จนกระดานดูดิ ไล่ก็ไล่ไล่ตลอดกะเอาทีเดียวเลยเจเชงแกก็ออกอีกแล้ว
เป็นนักมวยจากจีนที่มีไหวพริบปฏิภาณและก็สายตาดีด้วย
ยกนี้ ครับยกนี้ยก 5 ครับ
ครับแหมไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับเพราะว่าทั้งคู่ครับอย่างที่เรียนไว้แหมนักชกไร้พ่ายทั้งคู่เพราะฉะนั้นไม่อยากเสียสถิติครับแต่วันนี้ต้องขอบคุณเลยครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับวันนี้อัดฉีดทองคำไปให้ไชโยแล้ว10 บาท
กรรมการเตือนนะครับเตือนไชโยว่าก้มต่ำ
ปลายยกแล้วนะครับ โตโยต้าเคมอเตอร์นี่รับประกันเข้าศูนย์ซ่อมเครื่องนะครับถึง8 ปีเลย21 สาขาปลายยกฮะหมดยกก่อน
หมด รับชมภาพช้าซึ่งเป็นผลงานในยกที่ 5 นะครับครึ่งทางของการต่อสู้นะครับชิงแชมป์ว่าง 105 ปอนด์ของ WBC แชมป์เยาวชน อยู่เมืองไทยหรือไปเมืองจีน ท่านนายกเทศบาลนครนครสวรรค์นะครับ ก็ปรารภขอบคุณ CP ที่นำโครงการดีๆ มาสู่ประชาชนเพื่อให้ได้ใช้ ในราคาที่ประหยัดนะครับก็ขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนในช่วงท้ายโรงพยาบาลเปาโรมอเรียนผลโยธินโรงแรมสยามโซเซตี้และโรงแรมสยามพาราไดซ์ที่งามวงวานซอย 51 ผลิตภัณฑ์กาแฟวันแมนและเดอะโซไซตี้อยุธยารีสอร์ทรวมทั้งตลาดแกรนด์พลาซ่าอยุธยา
มาลุ้นกันต่อยก6นะครับคะแนนที่ออกมาใน4ยกเราก็นำอยู่2แต้มนะครับ39-37 ไชโยของเราอายุ19นะครับเจเชงอายุ17จากจีนก็ไชโย ซีพีเฟสมาร์ทนะครับก็ท่านดร.พงษ์เศรษฐไพฑูรย์ก็สนับสนุนกันมาตลอดแล้วก็วันนี้ทางศรีลีน่านะครับสีคิงคอบราด้วยจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนัง
เป็นมวยที่เดินได้ดีนะครับไชโย เป็นดาวรุ่งจริงๆครับ ผลงานมวยไทยนั้นยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสากลนั้นก็ ว่ากันว่าเพิ่งจะ turn pro ว่ากันอย่างนี้
ครับ หนุ่มโบ๊ทครับเป็นทางผู้จัดการหัวหน้าค่ายครับบอกว่าพิกัดน้ำหนัก102 ปอนด์นี่แบบมวยไทยนี่ไม่ต้องแจ้งชื่อครับท้าทุกคน
แต่ว่าเชิงต่อยของไชโยนี่ใช้ได้นะครับเป็นมวยที่ต่อยได้ทั้งซ้ายและขวาไม่ใช่มวยหมัดเดียวหรือที่เรียกกันว่าหมัดตั๊กแตนไม่ใช่นะครับ
โมโหแล้วนะเดินใส่อย่างเดียวแต่ว่ายังไล่ไม่จนกระดานเอาไปอีกแล้วเชเชงโอ้ต้องยอมรับเบสิกใช้ได้เลยนะครับจากประเทศจีนอายุ17
ได้รับของเรานะครับได้รับการปรับแต่งจากโค้ชหนึ่งชัดชัยสาสกุล
โอ้โห
ชุ
อยู่ไม่อยู่
ดนี้สวยครับ4หมัด
โอ้โห
1 2 3 4
ครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ
จัดหนักแล้วนะครับ
โอ้โอ้โอ้จุกจุก
ยก 6 จัดหนักแล้ว
จุกไม่จุกจุกไม่จุก
ทำท่างอแล้วครับ
รางวัล
ล่างสลับบน
เอาโตโยต้าเคมอเตอร์รางวัลไปแล้วถุงคำ10 บาทเอา
อยู่ไหม เจียเชงอยู่ไม่อยู่ครับ งอแล้ว ลำตัวลำตัว แม่เขาปิดเก่งครับหอบแล้วครับหอบแล้ว
ทำท่าปวดท้อง
ลำตัวขึ้นบนบ้างครับ
เอาปลายยก
ขึ้นบนบ้างขึ้นบนบ้าง
อยู่ไหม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  ไม่อยู่นะครับ
ระฆังช่วยเอาไว้ครับ
โอ้ปวดท้องเลย
หลับช้านะครับ แม่เป็นยกที่ดีที่สุดของไชโยเลยครับ เปิดจากหมัด4หมัดนี้ก่อนนะครับชุดนี้1 2 3 4ครับแล้วหลังจากนั้นครับลูกตามขึ้นบนลงล่างขึ้นบนครับ ต้องตีกันเชียงเลยครับเจ๊แชงโดนแล้วนะครับข้างบน เรียกว่าสนต้องลมจริงๆนะครับนี่คือสนต้องลมแท้ๆกรรมการเข้าไประฆังดังพอดีครับเสียงดังแป้งแต่ดูครับ จะทำท่าจะไม่ไหวแล้วนะครับลุกไม่ลุกครับออกจากมุมไหม
ยั
ลุกขึ้นมาได้ครับ
งสู้ยังสู้
ยก7ครับผ่านครึ่งทางแล้วผ่านยก6แล้วยกไม่ไหวครับ
ไปไง
เอายังไงครับ
ไปนั่งต่อ
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อ
ให้พี่เลี้ยงดูความเรียบร้อยของกางเกงครับ
ดึงเก งก่อน ดึงเกงก่อนอู้ไว้ก่อนอู้ไว้ก่อน เพราะทำท่าจะจุก
ได้หายใจหรือเปล่าครับ
นี่แหละครับ
ก็ธรรมดาครับ แม่ต้องเปิดโอกาสให้แหละครับเพราะยังสู้อยู่
เอา
ยังสู้อยู่ครับสู้ไหวไหวแค่ไหนตามไปเชียร์
มาดูนะครับดาวรุ่งดวงใหม่ของเราชโยนะครับ CP เฟสมาร์ทนี่ท่านดร.พงษ์เศรษฐ์ไพฑูรย์เป็นผู้ให้ในวงการของเราโดยตรงเลยนะครับ
ยก7ครับจบไหม ช่อง7ไทยนัดแรกเลยครับ จบยกนี้หรือเปล่าครับ ดูแล้วมีโอกาสนะครับที่จะจบได้
รางวัลเยอะแยะเลยทีเดียวที่จะมอบให้
จบยกนี้ก็สวยเลยครับ
แต่ว่ารับไปแล้วนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์
เลือดกำเดาไหลออกมาอีกแล้ว
โอ้โห มีช่องแล้วมีช่อง มีลุ้นแล้วนะครับเล่นลำตัวก่อน
ต้องดูครับดูว่าหมัดจบของชัยโยจบด้วยหมัดอะไรครับ
ต่อย พุงต่อย
ซ้ายหรือขวา
เอาเบียดเล่นลำตัวอีก
วันนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มสุดยอดนะครับ
โอ้โหนี่ต้องยอมรับนะครับหนุ่มโบ๊ทนี่
แม่
train มาดีแล้วก็
รถ
train มาดีมากเลยอ่ะ
ครับถ้าเปรียบเป็นรถยนต์นี่รถใหม่ป้ายแดงครับ
โอ้โหมาดูครับแม่
หอบแล้ว
นี่แชมป์โลกเยาวชนเดี๋ยววันที่14เดือนหน้าไปดูทั้งน็อกเอาท์ทั้งวันเฮงที่โคราชโอ้ตอนนี้ดูชัยโยก่อนครับ
เชงจะไหวไม่ไหวครับ เจียเชงไม่ แย่แล้วนะครับกรรมการนับไหมครับ
โอ้โอ้โอ้ ยัง
ยังไม่นับครับเตือนกดโอสงสัยต้องพบแพทย์หรือเปล่าครับ
ปากพอ
พบแพทย์สนามครับ
ปากแดงไปแล้วนี่
ปากแตกเลือดกำเดาหรือว่ามีแผลแตกที่บริเวณปากครับ
ปากแตก ยกนี้ยก7นะครับยก7
แพทย์สนามมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
เจ็ด
ไม่ถ้าดูจากระบบการหายใจของเจเชงนั้นไม่ดีแล้วนะครับโพรงจมูกเป็นยังไงไหม ดูเลยนะครับไม่ไหวไหมครับ
ไม่เป็นไรหรือไม่ไหวต้องมีสองอย่าง
เดี๋ยวดูครับ แดงหรือเขียวครับ ก็ถือว่าเขียวนะครับยังสู้ได้ครับยังสู้ได้
ไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียว ยังผ่านตลอด
ยังไม่ใช่ใบแดงครับ
ไม่ยังผ่านตลอดยังผ่านตลอดเอา ไม่ชัยโยนี่น่ารักชกมาเบียดตลอดนะครับ
เจเชงก็ทนเหลือเกินนะครับ
โอ้
ยก6ธรรมดาจะไม่ไหวแล้วครับระฆังช่วยเอาไว้
นี่นะครับถ้าเป็น CP เฟสมาแล้วไม่ต้องห่วงเลยนะครับดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ เอาลุยอย่างเดียวเลย
เจ็บหนักนะครับ ทำท่าจะเจ็บหนักแล้ว
แต่เรื่องหัวจิตหัวใจครับนักชกจากประเทศจีนนี่ไม่มียอมง่ายๆอยู่แล้วครับ
สู้จริงครับ มาสู้นะครับไม่ใช่มานอน มาสู้ มาสู้ก็ต้องเจ็บต่อแล้วครับ
อย่างที่เรียนไว้ของเรามีวันเฮงของประเทศจีนมีเสียนเจ้าจงครับอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ของเขานะครับ
ดูจากสภาพแล้ว
ทำท่าจะแย่นะทำท่าจะแย่นะ
แม่
อ้าวปลายยกระฆังทำท่าจะช่วยอีกแล้ว
จะจบยก7อีกแล้วครับ จะจบยก7อีกแล้ว
ป้ายของจิวเจิ้งบูเซินนะครับทางด้านมุมน้ำเงิน
กรรมการเตือนบ่อยครับ กรรมการเตือนบ่อย
หมดยกหมดยกหมดยก
ผ่านไปได้อีกยกหนึ่ง โอ้เนี่ยครับ ยก7นะครับเกือบจะไม่ได้ออกหมัดโดนเตือนบ่อยนะครับกรรมการก็ทำหน้าที่เตือนทั้งฝั่งสองฝั่งครับเตือนทั้งเราแล้วก็เตือนทั้งจีนนะครับ เตือนว่าเราก้มต่ำเตือนว่าจีนกดแต่สุดท้ายแล้วต่อยอยู่ข้างเดียวครับ ยก7นะครับยก6หนักยก7ก็ถือว่าหนัก ระฆังก็ดังช่วยเอาไว้ได้ ถ้ายกยังส่งกำลังใจอยู่นะครับ ส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาของเราอยู่ขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว คุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนและดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ประธานบริหารฝ่ายปฏิบัติการของ CP
อ้าวมาสู้กันต่อยก8นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง
ยก8
ดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ทั้งไก่ย่าง5ดาว CP เฟสมาร์ทแล้วก็นมสดเมจินะครับนมสดเมจิใหม่ทุกวันแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ21 สาขา
ต้องชมหัวใจ
วันนี้มีรางวัลไปทองคำไป10 บาทแล้วมอบให้กับชัยโย
ต้องชมหัวใจ
แล้วก็เชียวเจิ้งปูเซินเชียวหนังคุณสายชนพร้อมทั้งคุณทรงวิทย์ศรีลีน่าด้วยเอ้ามาละ
กัดฟันสู้นะครับเจียเชงเอง
มาต่อนี่แหละครับยอดมวย2แบบอีกคนหนึ่งชัยโยต้องขอบคุณครับคลองสวนปูรีสอร์ท อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่
ยังมีโต้อยู่นะครับ
จะสู้พลางถอยพลาง
ยังจับก็จับไม่ได้เพราะยังโต้อยู่
ไม่ได้ ไม่ได้ยัง ต้องงอมพระรามก่อนนะครับยังไม่งอมยังไม่งอม
แต่ว่าสภาพนี่ดูแล้วโอ้โหเจ็บแทนกรรมการเตือนแล้วครับเตือนอีก
ตอนนี้
ฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับจรัญสนิทวงศ์34ครับชัยโย
ไม่
โอ้โหดูเป็นประทัดเลย
จะผ่านไปอีกหรือเปล่าครับยก8นี่
โอ้โหเชเชง
ไม่ไหวแล้วครับ
กรรมการยุติการชกเลย
ไม่ไหวแล้วครับอันตรายครับ อันตรายนะครับเพราะว่าโดนหนักเดี๋ยวสมองบวมครับเลือดข้างในสมองนี่ เป็นจุดอันตรายของนักมวยที่สุดนะครับ แฟนกีฬาแฟนมวยยกโป้งครับยกโป้งให้นักมวยแล้วก็ยกโป้งให้กรรมการครับที่ทำหน้าที่ได้ถูกต้องแล้วนะครับ จบยก8ครับกลางยก พักเดียวครับพักสักเดียวอ้าวต่ออีกหน่อยครับก่อนกรรมการจะยุติการชกลงนะครับ นี่แหละครับย้ำแล้วนะครับ ถือว่าย้ำแล้วครับหมดทางสู้แล้วครับเจเชงกรรมการเห็นว่าอันตรายแน่ครับถ้าขืนปล่อยไปอีกสัก30 วินาทีอาจถึงต้องส่งโรงพยาบาล พักกันแป๊บครับ ท่านผู้ชมครับ ก่อนจะ มอบเข็มขัดคาดเข็มขัดให้กับแชมป์คนล่าสุดของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น นำทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นก็คือไฮไลท์รวมๆทั้งหมด เป็นการชกชิงแชมป์ว่างรุ่น 105 ปอนด์ของ WBC เป็นแชมป์เยาวชนนะครับกำหนด 10 ยก ก็ต่อยตลอดเวลานะครับ 1 2 3 4 5 6 นั่นก็เป็นถือว่าเป็นยกที่ทำให้ทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไปก็คือต่อยได้ดีจนกระทั่งนักชกจากจีนคู่ชิงนั้นออกอาการ โดนนับนะครับ ดูเลยครับ และหลังจากนั้นครับเมื่อโดนนับ8ไปแล้วก็สู้ต่อยก 7 ก็บักโกรกนะครับทุลักทุเลสุดท้ายมาถึงยกที่ 8 นะครับ ยกที่ 8 นั้นเป็นยกที่ กรรมการที่ทำหน้าที่ชี้ขาดดูแล้วว่า ซูเซียเจียเจงนั้นทำไปไหนไปไม่ไหวแล้วนะครับพบกับคุณสมิงขาวครับเชิญครับ
ขอบคุณครับคุณชัยทัศน์ครับวันนี้ต้องยอมรับว่านักมวยไทยของเรานะครับ Chaiyo ซีพีเฟรชมาร์ทนะครับเป็นผู้ชนะในยกที่ 8 น่าติดตามนะครับนักมวยดาวโรดดงใหม่ของไทยเรานะครับอายุไม่ถึง 20 ปีคว้าแชมป์ของเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ของ WBC ด้วย ในรุ่น มินิมัมเวทในน้ำหนัก 105 ปอนด์รูปร่างนี่ไม่ต้องห่วงเลยไม่เสียเปรียบใครแน่นอนนะครับแล้วก็ชกมวยไทยนี่ราคาเป็นเรือนแสนแล้วก็มวยดังๆนี่เรียบร้อยเยอะเลยทีเดียวฉะนั้นทางเสี่ยดาวก็เลยคัดมา ชกในเรื่องมวยสากลแล้วก็ไปได้ดีมากๆนะครับ Chaiyo ซีพีเฟรชมาร์ทในน้ำหนัก 105 ปอนด์ไม่เสียเปรียบใครโดยท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์เล็งแล้วว่าเด็กคนนี้นี่ไปได้ดีมากๆเลยทีเดียวและในวันนี้นะครับผู้ที่คาดเข็มขัดท่านนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์คุณจิตตเกษมนิโรธนรัตน์ ท่านรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสนะครับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนายอดิตกฤษณวงศ์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสนะครับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนายประสิทธิ์สุนทราวิทูลวันนี้ให้เกียรตินี่นะครับแต่ละท่านยืนที่ชิดเลยครับนี่นะครับดูแล้วก็ เด็กคนนี้น่าติดตามมากเลย Chaiyo นะครับ Chaiyo ซีพีเฟรชมาร์ทเป็นนักมวยที่หัวใจดีกำลังดีแล้วก็ลุยได้ตลอดเลยทีเดียว